แนะนำ 10 ซีรีส์จีนน่าดูปี 2023-2024 พล็อตดี โปรดักชั่นปัง อัปเดตใหม่คัดแบบเน้นๆ สนุกดูเพลินจนไม่ควรพลาด มีเรื่องไหนบ้างมารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ อันดับที่ 1 พสุธารักเคียงใจ เรื่องราวช่วงกลียุค ราชวงศ์เสื่อมถอยขุนนางเรืองอำนาจ หลังกบฏชิงบัลลังก์หลี่นี่ สือชีหลาง พระเอกสวีข่าย หลานชายของฮ่องเต้ และชุยหลินนางเอก จิงเถียน ลูกสาวของแม่ทัพใหญ่ จึงนำสองทัพใหญ่ปราบกบฏชิงอำนาจ เกิดเป็นสามขั้วอำนาจใหญ่ช่วงชิงดินแดน ซีรีส์เล่าครอบคลุมตั้งแต่ระดับสูงยันระดับต่ำอย่างพวกชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนทั่วล่า เพราะชนชั้นสูงแย่งชิงอำนาจกัน พระเอกแม้จะไม่ได้สนใจบัลลังก์แต่ต้องรบเพราะในราชวงศ์พระเอกคือคนเดียวที่มีความสามารถ ซึ่งนั่นก็ทำให้นางเอกมองว่าราชวงศ์อ่อนแอไร้กำลังปกครองแล้วเลยหวังชิงอำนาจมาให้คนที่นางอยากผลักดันมากกว่า เลยกลายเป็นพระนางที่ทางร่วมมือทางฟาดฟันกัน เจ้าเล่ห์และฉลาดทันกันมาก ฉากรบไม่เยอะแต่มาทีก็ประทับใจมาก สนุกครบรส อันดับที่ 2 ข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรัก เรื่องราวการเดินทางของคณะทูตพร้อมเงินแสนตำลึงเพื่อไปช่วยเหลือฮ่องเต้ตัวประกัน นิ่งหยวนโจว พระเอกหลิววี่หนิง หัวหน้าหน่วยหกวิถี เหลินหรูอี้ นางเอกหลิวซือซือ อดีตสายลับแคว้นศัตรู และเหล่าหกวิถี ร่วมเดินทางฝ่าฟันอันตรายระหว่างทางซึ่งมีมากมาย พวกเขาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่จนกลายเป็นมิตรภาพที่ทำให้เสียน้ำตา ซีรีส์สนุกมาก ฉากสู้มาบ่อยกระบวนท่าสวยชวนให้ตื่นตาน่าติดตาม ฉากตลกแทรกเข้ามาได้จังหวะ ฉากเศร้าซึ้งก็ทำให้หลั่งน้ำตา ทุกตัวละครเติบโตได้ประทับใจ สนุกครบรส เคมีพระนางปังมาก อันดับที่ 3 สยบรักจอมเสเพล เรื่องราวของกู้จิ่วซือพระเอกไปจิ้งถิง และหลิวอี้รูนางเอกซ่งอี้ สองสามีภรรยาจากตระกูลพ่อค้าสู่การกอบกู้แคว้น ในช่วงกลียุคหลายหัวเมืองแข็งข้อต่อราชสำนัก พระนางเป็นคนตัวเล็กที่มีดีแค่ตระกูลพระเอกร่ำรวยมาก จนพวกมีอำนาจหมายตาปล้นชิง จนประสบเหตุต้องลี้ภัยไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองอื่น พระเอกต่อสู้จนได้เป็นขุนนางใหญ่คอยสู้กับพวกคิดคดในราชสำนัก ขณะที่นางเอกก็คอยหาเงินและช่วยบริจาคถึง3ครั้งใหญ่กว่าจะกอบกู้แคว้นนี้ได้ เรียกว่าถ้าไม่มีสองคนนี้แคว้นล่มสลายไปนานแล้ว ซึ่งการบริจาคแต่ละทีก็ทำเอาคนดูเสียดายหนักมาก เพราะบริจาคหนักจนแทบหมดตัว ดีที่นางเอกหาเงินเก่ง เป็นเรื่องที่พระนางแต่งก่อนค่อยรัก และเป็นรักแบบซึมลึกที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคอยู่เคียงข้างกันมา ฉากซึ่งก็ทำเอาเสียน้ำตา ฉากต่อสู้อุบายการเมืองก็ดีงาม ฉากสู้รบป้องกันเมืองระหว่างพระเอกกับพวกกบฏที่ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ก็ทำได้ยิ่งใหญ่ชวนประทับใจมากๆ เป็นอีกเรื่องที่สนุกครบรส อันดับที่ 4 ขุนนางหญิงยอดเสน่หา เรื่องราวของมู่เจ๋าหัว นางเอก จิงเถียน หญิงสาวที่หนีงานแต่งไปสอบเป็นขุนนางเพื่อลิขิตเส้นทางชีวิตตัวเอง กับติ้งอ๋อง หลิวเยียน พระเอก เฝิงเซาเฟิง อดีตแม่ทัพที่ถูกพิษลอบปองร้ายจากในสนามรบจนลดบทบาทตัวเองลง และคอยสืบหาคนลอบปองร้าย ซีรีส์เล่าเส้นทางชีวิตของนางเอกจากขุนนางเล็กๆ จนกลายเป็นขุนนางใหญ่ พระเอกก็คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นสาย support ที่ดีงามมาก ถ้าการแต่งงานจะขัดขวางเส้นทางขุนนางของนางเอก พระเอกก็ยอมจะไม่แต่ง แต่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกันอยู่ดีค่ะ จบ happy มาก พระนางเคมีดีงาม ดูสนุกเพลินๆ อันดับที่ 5 7 ชาติภพ 1 ปรารถนา เรื่องราวของเซียนน้อยเสียงอิน หรือเสี่ยวเสียงจือนางเอกอย่างเชาเย่ และเทพสงคราม บรรพการชูคง พระเอก ติงวี่ซี ที่มีเหตุให้ต้องผูกวาสนารักกันถึง 7 ชาติภพ ซึ่งแต่ละชาติก็มีสีสันแตกต่างกันไป เพราะพระนางเกิดหลากหลายเผ่าพันธุ์ แถมบางครั้งยังพกความทรงจำตามไปด้วย ทำให้ซีรีส์สนุกดูเพลิน เรื่องราวไม่หนัก แต่ละชาติก็ไม่ยาวจนทำให้น่าเบื่อ บางชาติก็ตลกขนขำแทบทั้งตอน แต่ช่วงฉากซึ้งก็ทำเอาน้ำตาซึม เคมีพระนางดีงาม อันดับที่ 6 เซียนกระบี่พิชิตมาร 4 เรื่องราวของอินเทียนเหอพระเอกเฉินเจ๋อหยวน ผู้มีพลังแข็งแกร่งมาตั้งแต่กำเนิด และโจรสาวหานหลิวซานางเอกจีจิ้งอี ที่พาเขาออกจากเขามาเผชิญโลกภายนอกพร้อมกับกระบี่ว่างซู และได้กลายเป็นศิษย์สำนักเซียนเดียวกัน เป็นซีรีส์แนวผจญภัยต่อสู้ร่วมกันจนกลายเป็นความรัก พระเอกสายซื่อแต่ก็ช็อตฟีลนางเอกเก่งมาก พระนางเคมีดีงามสุดๆ ฉากตลกชวนอมยิ้ม ฉากเศร้าก็ทำเอาน้ำตาคลอ เป็นอีกเรื่องที่สนุกดูเพลิน อันดับที่ 7 เซียนกระบี่เปิดผนึกพิชิตชะตา เรื่องราวของสองพี่น้องบุญธรรม เย่จินเจา พระเอก สวีข่าย และเย่ฉี นางเอก อีซูซิน หรือสัตว์ร้ายบรรพกาลที่ถูกผนึกความทรงจำ ทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางเพื่อตามหาความทรงจำไปพร้อมผดุงคุณธรรมและพบเจอสหายมากมาย ซีรีส์มีปริศนาเก็บซ่อนเรื่องราวให้คนดูอยากรู้อยากเห็น แต่ละตัวละครมีความลับซ่อนอยู่ ฉากต่อสู้ทำได้ดี เล่าเรื่องราวผ่านการเดินทางของพระนางที่ตามหาความทรงจำที่สูญเสียไป พระนางแสดงกันได้น่ารักสุดๆ เคมีปังมาก มิตรภาพระหว่างสหายก็ทำได้ดี อันดับที่ 8 In Blossom เรื่องราวของหยางไคเว่ยนางเอกจีจิ้งอี ถูกลอบสังหารในคืนแต่งงาน โดยผู้ต้องสงสัยอาจเป็นเจ้าบ่าวของนางพานเย่พระเอกหลิวเสียอี้ เมื่อนางกลับรอดชีวิตมาได้ จึงปลอมตัวเป็นคนใหม่เพื่อสืบเรื่องราว ทว่าท่ามกลางความหวาดระแวงความรักลึกซึ้งได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ส่องเบื้องหลังแล้วเคมีพระนางปังมากค่ะ คอสตูมสวย พล็อตเรื่องน่าดู ได้ใบอนุญาตแล้ว น่าจะได้ดูเร็วๆนี้ อันดับที่ 9 Follow Your Heart เรื่องราวของเจียงซินไป พระเอก หลัวหยุนซี ขุนนางสืบคดีที่ป่วยเป็นโรคจำหน้าคนไม่ได้ กับเหยียนหนานซิง นางเอกซ่งอี้ หมอหญิงที่มักเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเอง นางคือบุตรีขุนนางที่ถูกใส่ร้ายขณะที่เขาก็ออกสืบคดี พวกเขาจึงได้มีโอกาสร่วมมือกัน ส่องเบื้องหลังแล้วพระนางเคมีดีงามมากๆ ค่ะ คอสตูมก็ปัง ทีเซอร์ก็ปล่อยมากระตุ้นแล้ว รอติดตามดูในปี 2024 ได้เลยค่ะ คาดว่าจะมาช่วงต้นถึงกลางปี อันดับที่ 10 หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร 2 ภาคต่อของหาญท้าชะตาฟ้า เรื่องราวของฟ้านเสีย พระเอก จางรั่วอิน ผู้มีความทรงจำจากอนาคต เชี่ยวชาญวรยุทธ์และวิชาแพทย์ หลังจบด้วยฉากที่พระเอกถูกแทงจากด้านหลัง โดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครก็ปล่อยให้แฟนๆ รอคอยมากว่า 4 ปี แต่ในปี 2024 ได้สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ สำหรับแฟนซีรีส์เรื่องนี้เตรียมรับชมได้เร็วๆนี้ ภาคแรกสนุกมากๆ การชิงไหวชิงพริบก็ดีงามสุดๆ คาดหวังกับภาค 2 ได้เลยค่ะ เพราะโปรดักชั่นปังมาก เพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนมาแนะนำแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
My heart rages around like an ocean in my head.